เรื่องบนเตียง คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเลือกเตียงครับเวลาไปเที่ยวนะฮะเที่ยวเองหรือเที่ยวทัวร์ก็ได้ว่ามันมีคำศัพท์อะไรบ้างหลักๆเนี่ยมันมีศัพท์อยู่ สามคำครับหนึ่งก็คือ single สอง double สาม ก็คือ twin นะครับเอ๊ะคำไหนมันคืออะไรนะฮะซึ่งคนที่เที่ยวเยอะๆ บางทีก็ยังเรียกไม่ค่อยถูกเลยนะครับ เพราะว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเวลาแปลไทยบางทีมันก็กำกวมเหมือนกัน เอาแบบแรกก่อนนะครับ single single bed เนี่ยก็คือเตียงเดียวสำหรับนอนคนเดียวนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่เที่ยวคนเดียวเนี่ยก็จะเลือกแบบ single สองก็คือ double double แปลว่าคู่ใช่ไหมครับ อันเนี้ยหมายถึงเตียงใหญ่หนึ่งเตียงที่นอนสองคนนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีคนเรียกแบบนี้ว่าซิงเกิลเพราะว่าก็เตียงเดียวนอนสองคนไง และคำว่าซิงเกิลก็แปลว่าเดี่ยวใช่ไหมครับ ก็มีคนเรียกเตียงแบบนี้ว่าซิงเกิลไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ double และแบบที่ สาม ก็คือ twin twin แปลว่าคู่แฝดใช่ไหมครับ ก็คือเตียงเล็กแฝดคู่กันแบบนี้สำหรับนอนเตียงละคน แต่ว่า หนึ่ง ห้องมี สอง เตียงนอน สอง คน อันนี้ก็จะมีคนเรียกผิดเป็น double เช่นกัน ซึ่งมันก็มันก็ใช่อ่ะก็ double ก็แปลว่าคู่ไง เขาก็เลยเข้าใจว่าอันเนี้ยเรียกว่า double อันนี้คือ twin นะครับ ก็คือคู่แฝดเหมือนกันอยู่ติดกันแบบนี้